บอร์ดกองสลากมีมติแล้วนะครับที่จะเพิ่มสลากดิจิตอลที่เราซื้อในแอปเป๋าตังเข้าไปอยู่ในระบบอีก ยี่สิบ ล้านใบ จากเดิมเนี่ยที่เราซื้องวดสองงวดที่ผ่านมานะฮะอยู่ที่ประมาณ ห้าล้านหนึ่งแสนกว่าใบด้วยกัน แต่ไม่ใช่ว่าจะต้องใส่ลงไปประมาณ ยี่สิบ ล้านใบเลยนะครับ เขาจะทยอยทยอยในการใส่ลงไปในระบบนะครับ ยกตัวอย่างนะฮะงวดแรกที่จะมีการเริ่มเพิ่มเข้าไปก็คืองวดของวันที่ หนึ่ง สิงหาคม ซึ่งจะมีการซื้อขายกัน ในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับ จะเพิ่มเข้าไปอีก หนึ่งถึงสอง ล้านใบ ทำให้ในงวดนั้นนะฮะที่ผมบอกไปก็คืองวดวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนะ จะมีหวยอยู่ในระบบซึ่งเป็นหวยดิจิตอลที่คุณซื้อผ่านแอปเป๋าตังอยู่ที่ประมาณ เจ็ดล้านหนึ่งแสนใบด้วยกันนะครับ อ่ะ อันนี้เป็นการตั้งเป้าของเขาไว้นะ เพิ่มหวยดิจิตอลอีก ยี่สิบ ล้านใบ นอกจากนี้ฮะ เรื่องของหวย แปดสิบ บาทยังมีอีกนะครับ เขาจะมีการขยาย เขาเรียกว่าโครงการ ร้านค้า แปดสิบ บาท ก็คือเป็นร้านขายหวย แปดสิบ บาทนี่แหละครับ อยู่ตามสถานีบริการน้ำมัน สองพัน แห่งด้วยกันทั่วประเทศ ก็จะทำให้เรื่องนี้เป็นการแก้ปัญหาราคา ขายหวยเกินราคาถูกไหมครับ เขาบอกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือว่าปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีหวย แปดสิบ บาท อยู่ในตลาดประมาณ สามสิบ ล้านใบ จากหวยทั้งหมดนะที่มีการขายกัน ร้อยล้านใบ อ่ะ แก้ปัญหาหวยราคาแพงอยู่นะครับ